ท่านบาทหลวงได้โปรดช่วยลูกสาวดิฉันด้วยค่ะ
เจ้าปีศาจน่ารังเกียจรีบออกจากร่างของเด็กสาวนั่นเดี๋ยวนี้
หมอผีไร้สาระอย่างแกจะมีปัญญาทำอะไรข้าได้
จงเอ่ยนามของแกมาแกเป็นปีศาจอะไรกันแน่
ข้าคือปีศาจคับจียังไงล่ะ
ปีศาจคับจีอย่างนั้นเหรอ
ทุกสิ่งที่ข้าสิงจะกลายเป็นคับจีทั้งหมดเลยล่ะ
ตายจริงนี่มันอะไรกันเนี่ย
อย่างนี้นี่เองเป็นปีศาจที่ดีหรอกเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
แล้วจะทำอะไรไม่ดีกับร่างกายของลูกสาวนั่นอีกหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่ทำอะไรนะ ขอแค่ข้าได้ยืมร่างกายของเด็กสาวนี่ก็พอแล้วอะ แค่หน้าอกกลายเป็นคับจีแค่นั้นถ้าร่างกายคุ้นชินกับขนาดแล้วข้าก็จะคืนสิทธิการควบคุมคืนให้
อย่างนี้นี่เองคุณแม่ปีศาจตนนี้เป็นปีศาจที่ดีนะครับ
ท่านบาทหลวง
ค่อยยังชั่วนะครับเนี่ยร่างกายของลูกสาวกลายเป็นมีเสน่ห์ขนาดนี้เชียว
เดี๋ยวก่อนสิคะลูกสาวฉันนะลูกสาวฉันถูกปีศาจเข้าสิงเลยนะคะ
ถึงจะบอกว่าเป็นปีศาจก็เถอะแต่เป็นปีศาจคับจีเลยนะครับ
แล้วมันทำไมคะช่วยขับไล่ออกไปเดี๋ยวนี้เถอะค่ะ
เออแต่ว่ามัน
ถ้าเป็นค่าตอบแทนฉันจะจ่ายให้ไม่อั้นเลยค่ะ
เออ อย่างนั้นเหรอครับถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ
เฮ้อนี่เจ้าคิดจะไล่ข้าออกเพราะเงินอย่างนั้นเหรอฮะ
ถึงจะเป็นคับจีก็เถอะแต่ว่าสู้เงินไม่ได้หรอกนะ
จะใช่แน่หรือเปล่านะ
อะไรนะ
ตอนนี้ทั้งสติและร่างกายของแม่สาวนี่ข้าเป็นคนควบคุมอยู่ทั้งหมดเจ้าหมอผีเอ้ยถ้าเป็นตอนนี้ข้าจะให้แกทำอะไรกับจีก็ได้นะ
ให้ทำอะไรกับคับจีก็ได้เหรอ
ท่านบาทหลวง
โอ้สมแล้วที่เป็นปีศาจบังอาจมายั่วยวนจิตใจกันได้
เดี๋ยวก่อนนะคุณบาทหลวงคุณบาทหลวง
คุณแม่แบบนี้อาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็ได้นะครับเนี่ย
ที่ทำอะไรไม่ได้น่าจะสมองคุณมากกว่านะคะช่วยรีบๆขับไล่ปีศาจออกไปทีเถอะค่ะ
โถ่เว้ยฉันเป็นหมอผีมา ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอประสบการณ์ที่รู้สึกเสียใจขนาดนี้มาก่อนเลย
ถือโอกาสนี้ลาวงการไปเลยก็ดีนะคะ
ยายเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ปรารถนาที่จะมีหน้าอกคับจีเหมือนกันเพราะอย่างนั้นถึงได้มีช่องโหว่ให้ข้าเข้าสิงมองยังไงก็วินวินทั้งสองฝ่าย
อ๋อฉันเข้าใจดีเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งจริงๆ
พูดออกมาว่าเสียดายด้วย
เอ้ยปีศาจคับจีเอ๋ย
ว่าไง
พอจะ พอจะไปช่วยเข้าสิงภรรยาฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรกันเนี่ยโคตรของโคตรแย่เลย
<laughs> เป็นหมอผีแท้ๆแต่กลับขอให้ปีศาจไปเข้าสิงภรรยาของตัวเองอย่างนั้นเหรอ
นั่นดิ
ก็เพราะว่าแกเป็นปีศาจที่ดีมากยังไงล่ะ
แต่ว่าเสียใจด้วยนะเพราะดูเหมือนว่าวิญญาณของข้าจะเข้าได้ดีกับแม่หนูคนนี้
มันก็จริงนะแค่ลูกสาวได้คับจีมาครอบครองก็ได้เสน่ห์เพิ่มขึ้นถึงสามเท่าไม่สิหนึ่งร้อยเท่าไปเลย
ร่างกายเดิมของเด็กคนนี้ก็งดงามมากพออยู่แล้วค่ะ
ที่พูดแบบนั้นได้ก็เพราะว่าคุณมีคับจีอยู่ไม่ใช่หรือไง
แล้วมาโกรธใส่ฉันทำไมเนี่ย
คุณที่มีคับจีอยู่แล้วไม่มีทางเข้าใจความเจ็บปวดของพวกเราและความเจ็บปวดของลูกสาวของคุณหรอก
คนที่ถูกครอบงำด้วยกิเลสตัณหาจะไปเข้าใจอะไรลูกสาวฉันคะ
ถูกต้องตามที่เจ้าหมอผีนี่พูดแล้ว
เอ๊ะ
ลูกสาวเจ้าต่อให้ต้องขายวิญญาณให้ปีศาจก็อยากได้ขับจีมาครอบครอง ถึงจะเป็นแม่แต่ไม่เหยียบย่ำในสิ่งที่ลูกปรารถนามันดีแล้วงั้นเหรอ
ใช่เลยเห็นชอบที่ปีศาจพูดครับ
แล้วทำไมจู่ๆไอ้สองตัวนี้มันลุมกันล่ะเฮ้ยแบบนี้ก็เหมือนกับยากุซ่าร่วมมือกับตำรวจเลยไหมอะ
น่าน่าคุณแม่คุณแม่ก็ยอมแพ้ไปเถอะนะครับ
ดีจริงๆที่ได้เจอหมอผีที่รู้งานสักที
เออไม่หรอกครับไม่หรอกครับทางนี้ต่างหากล่ะดีจริงๆที่เป็นปีศาจที่ดี
อะไรคือการที่พูดว่าปีศาจที่ดีมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
จะว่าไปปีศาจมีเรื่องที่คาใจอยู่นิดหน่อยนะ
อะไรล่ะมีอะไรก็ถามมาได้เลยมาบุเอ๋ย
มาบุมาบุที่แปลว่าเพื่อนแท้เหรอแย่แล้วแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเข้าสิงคุณแม่คนนี้มันจะเป็นยังไงเหรอื
อ มแค่มองก็รู้แล้วว่าอย่างนี้ครับจีอ่ะ <laughs> ถ้าข้าเข้าสิงนางแล้วก็ใหญ่ยิ่งกว่าจีแน่แน่
ยิ่งใหญ่กว่าจี ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า
เอ็นครับยังไงล่ะ
เอ็นอย่างนั้นเหรอแบบนั้นมันพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยไม่ใช่หรือไง
ไม่เคยได้ยินครับเอ็นมาก่อนเลยนะแบบนั้นมันสัตว์ประหลาดแล้วไหมแล้วเองใช้การพัฒนาการแบบก้าวกระโดดผิดวิธีไปหน่อยไหม
อื
อื
ม
ม
อย่ามาเข้าสิงเด็ดขาดเลยนะเฮ้ย